ม็อบมปสนั้น ไม่เคยเจอม็อบชนม็อบ จัดมาสองครั้งหลังเจอแต่ม็อบชนหมอลำ รอบนั้นระเบียบวาทศิลป์ รอบนี้ศิลป์อีสาน เรียนตามตรงว่าตอนหาวันนี่ เราก็ไม่ได้ดูว่าเขาประกาศยี่สิบสองก็ต้องขออภัยแต่ต้องบอกไว้ว่า อยู่ดูม็อบให้จบก่อนแล้วค่อยไปหมอลำ พี่น้องที่เคารพ ผมเรียนพี่น้องว่า ด้วยสถานการณ์บ้านเมืองเช่นนี้ ด้วยเหตุการณ์บ้านเมืองเช่นนี้ ที่ผ่านมา เราได้เห็นแล้วว่า เราถูกกระทำอย่างไร เราได้เห็นแล้วว่า เรานั้นถูกย่ำยีอย่างไร แต่ผมเชื่อมั่นและเชื่อใจ ว่าพี่น้องทุกคนยังมีอุดมการณ์และหัวใจที่เป็นนักสู้อยู่ผมขอเสียงดังๆหน่อยครับ และในวันนี้ ผมอยากจะเรียนว่าการแห่ศพเมื่อสักครู่นี้ เราไม่ได้ทำเล่นๆเราทำเอาจริง ถ้าประยุทธ์ตาย จะบวช เพราะบนไว้ พี่น้องที่เคารพ ทุกวันนี้ เราเห็นแล้วว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นเปรียบเสมือนคนตาย กึ่งหนึ่ง คือตายจากการเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะว่าไม่สามารถที่จะครองใจของประชาชนได้ เพราะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่สามารถสร้างความชอบธรรมให้เกิดขึ้นกับประชาชนได้ ผมเรียนพี่น้องว่า ไม่ว่าจะอย่างไร พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะเล่นเกมอย่างไร ก็ไม่อาจที่จะสร้างความชอบธรรมหรือความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้อีกต่อไป ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตาม จะงัดมากี่ไม้ จะใช้วิธีการใด วันนี้คุณก็คือคนกึ่งตายตายจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและตายจากหัวใจของประชาชนแล้วประยุทธ์จันทร์โอชา พี่น้องที่รักทั้งหลาย ผมเรียนพี่น้องว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น เข้ามาเนี่ยเข้ามาด้วยวิธีการที่บิดเบี้ยว เข้ามาด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้อง อิงแอบอยู่กับอำนาจของกลุ่มอำมาตยาธิปไตย ต้องพูดกันอย่างนี้ครับ เพราะผมคิดว่า อำนาจอำมาตยาธิปไตยนี้ ทรงพลังและเข้มแข็ง มีโครงสร้างมีสายสัมพันธ์อยู่ในทุกอนูของการเมืองไทย และมหาอำมาตย์ใหญ่ที่เกิดขึ้นได้ตายลงไปแล้วบุคคลนั้นคือพลเอกเปรมติณสูลานนท์และวันนี้จะต้องไม่มีใครสถาปนาตัวเองเป็นเปรมคนที่สองในแผ่นดินไทยอีก ทุกครั้งของการรัฐประหาร พลเอกเปรมติณสูลานนท์ คือผู้ที่นำคณะรัฐประหารไปปลุกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินในยามวิกาล เพื่อลุกขึ้นมาฉีกรัฐธรรมนูญ กระทำการอันเป็นการตระบัดสัตย์ต่อการปฏิญาณด้วยการเข้ารับตำแหน่งประธานองคมนตรี พี่น้องที่รักทั้งหลาย ถึงเขาจะตายลงไปแล้ว ภารกิจของเราก็ไม่จบ ศพอยู่ที่ไหนก็ต้องขุดขึ้นมาด่า